ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ เราก็มาเจอกันนะคะ หลังจากที่เรา quiz ครั้งที่หนึ่งไปนะคะ อืม ในรอบนี้ใน chapter ที่ที่สองนะคะ unit ที่สองขอโทษ ใน unit ที่สองนั้นนะคะ มันพูดถึงเรื่อง Earth Science นะคะ Earth Science นั้นนะคะ ก็คือวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับโลก หรือว่าศาสตร์ที่เกี่ยวกับโลก ทีนี้ใน สาม บทที่เราจะเรียนกันใน chapter ที่ สี่ เขาพูดถึง the mysterious disappearance of Geico เดี๋ยวพูดนะคะ เดี๋ยวพูดอธิบายให้ฟังนะคะว่าคำว่า mysterious และ disappearance แปลว่าอะไร เขาบอกว่า a research ship goes down to the deepest place on the on earth and then suddenly disappear. A research ship ก็คือเรือของเรือวิจัย goes down นะคะ ก็คือลงไปข้างล่างนะคะ ไปถึงที่ที่ลึกที่สุดของโลก แล้วก็อยู่ๆก็ disappear นั่นนั่นคือนั่นคือ chapter ที่ สี่ ที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้น content area ก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของ earth earth science นะคะ แล้วก็ engineering นะคะ ก็คือศาสตร์ที่เกี่ยวกับโลกหรือวิทยาศาสตร์นะคะ หรือเรียกว่านะคะเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับโลก แล้วก็เรื่องของวิศวกรรม ใน chapter ที่ ห้า ที่จะที่จะคุยกับคุณในวันในวันอังคารก็คือ an ocean of plastic ก็คือเป็นทะเลนะคะของพลาสติก On a sailing trip through unknown waters, a sailor discovers a shocking environmental problem. ประโยคอยู่ที่ a sailor discovers ก็คือนะคะนักเดินเรือค้นพบนะคะค้นพบ a shocking environmental problem คำนามนะคะคำนามที่เป็นกรรมของคำว่า discover คือคำว่า problem problem ก็คือปัญหาสิ่งแวดล้อมที่น่าตระหนกนะคะ น่าตกใจอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ content area ก็คือเป็น earth science กับ environmental studies แล้วก็ chapter สุดท้ายนะคะ ที่ครูจะโพสต์ไว้ในวันพุธ ก็คือนะคะเรื่องของเรื่องของ Ed Pulaski and the Big Burn นะคะ One fighter's brave actions เพราะฉะนั้นคำนามหลักคือคำว่า actions นะคะ action ที่มันทำไมการกระทำที่มันกล้าหาญของใครของพนักงานดับเพลิงคนหนึ่ง ได้นะคะช่วยเหลือ a group of men นะคะกลุ่มกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ trapped by a terrible fire นะคะที่ติดนะคะที่ถูกติดนะคะที่ติดนะคะกับไฟไหม้ที่ร้ายแรง เพราะฉะนั้นนะคะ content area ก็คือ earth science เหมือนเดิม แต่ว่านะคะในคำศัพท์ที่จะเฉพาะลงไปก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับป่าไม้ forestry นะคะทีนี้สิ่งที่ครูจะพูดก็คือในเรื่องของคำศัพท์ซึ่งคุณต้องต้องเอาไปทำให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณคำแรกคือคำว่า disappear disappear เป็น verb แปลว่าหายไปหายตัวคำนามคือคำว่า disappearance ถ้าเอาคำว่า dis ออก เอา dis ออกนะคะ มันก็คือคำว่า appear appear ก็คือปรากฏตัว ถัดไปตัวที่สองคือคำว่า mysterious นะคะ mysterious แปลว่าลึกลับ คำนามของมันคือคำว่า mystery นะคะ mystery ทีนี้คุณดูนะ the mysterious disappearance ก็คือการหายตัวไปอย่างลึกลับนะคะของไกโกะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันว่าไกโกะนั่นคืออะไร ทีนี้คำว่า suddenly suddenly เป็น adverb แปลว่าทันทีทันใด through นะคะ through แปลว่าผ่านเป็น preposition นะคะ through แปลว่าผ่านเป็น preposition เพราะฉะนั้นตามหลังมันนะคะ เป็นคำนาม เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า เห็นไหม through unknown waters นะคะ on a sailing trip ก็คือเป็นการเดินทางนะคะด้วยเรือผ่าน ทีนี้เราที่เราเคยเรียนมาค่ะคำว่า waters เราไม่เติม s แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ waters เติม s เขาไม่ได้เขียนผิดนะคะ แต่มันหมายถึงน่านน้ำบริเวณน่านน้ำที่มันที่มันครอบคลุมนะคะหลายประเทศ เพราะฉะนั้นผ่านน่านน้ำที่ไม่รู้จักนะคะ ถัดไปคำว่า discover discover แปลว่าค้นพบนะคะ รู้จักไว้นะคะ แล้วก็ discover discovery ถ้าเราเอาคำว่า dis ออก เราก็จะได้คำว่า cover แต่ cover มันแปลว่าปิดเอาไว้ ถัดไปนะคะคำว่า environmental นะคะแปลว่า environment นะคะ environment ไม่ใช่ env นะคะ environment environmental สิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็เป็น adjective คือ environmental แล้วก็ environmentally ก็เป็น adverb ถัดไปคำว่า trap นะคะ trap เป็น verb แปลว่าติด แปลว่าติดกับดักนะคะ ทีนี้ดูนะคะ ก็สิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ the mysterious disappearance of Kaiko เพราะฉะนั้นตีความคำว่า disappearance ก็คือการหายไปอย่างลึกลับของไกโกะไคโกะนะคะ ทีนี้คำถามถามว่า which things นะคะ ก็เป็น topic preview นะ ก็เป็นการนะคะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของนะคะหัวเรื่องที่เราจะอ่านคำถามถามว่า which things do you think you would find at the deepest place in the ocean? ในมุมมองของเราอะค่ะ เราคิดว่าถ้าเรานะคะเห็นไหมมันใช้คำว่า would อันนั้นคือไม่จริง คือถ้าเราจะลงไปในที่ที่ลึกที่สุดในมหาสมุทร เราลองเช็คดูหน่อยไหมว่าเราจะเจออะไรมั่งนะคะ แต่แล้วอันที่หนึ่งเราเจออะไร เราเจอ very large fish นะคะ very large fish นะคะ ก็คือปลาตัวใหญ่ เราเจออะไรอีก เราเจอ plants นะคะ plant ก็คือพืชนะคะ cold temperatures ก็คืออากาศที่มันอุณหภูมิที่มันหนาว hot temperature ก็คืออากาศที่มันร้อน ทีนี้ read the title of the chapter title ของ chapter ก็คือ the mysterious disappearance of Kaiko แล้วก็ look at the picture เห็นเห็นเห็นรูปไหมคะ รูปก็คืออันนี้ นี่คือ title แล้วนี่คือรูป คำถามถามว่า which activities do you do you do in the ocean? ถามว่า เอ่อ activity ไหนที่เราจะทำที่เราที่เราสามารถทำได้นะคะ เวลาที่เราอยู่ในมหาสมุทร Have you ever gone surfing or scuba diving? คำว่านะคะ go นะคะ go surfing นะคะ go surfing ก็คือเล่นอย่างนี้นะคะ แล้วนะคะ scuba diving scuba diving ก็คือ go scuba diving ก็คือดำน้ำทีนี้ค่ะ ถ้าเวลาที่เราเราเคยเจอคำว่า surf S U R F นะคะ S U R F surf the internet อันนี้ก็คือท่องอินเทอร์เน็ตนะคะ มันใช้มันมันใช้คำเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้า go surfing ก็คือไปเล่นเซิร์ฟ go scuba diving ก็คือไปเล่นนะคะดำน้ำ Do you think the ocean can be dangerous? เราคิดว่ามหาสมุทรนั้นอันตรายไหมนะคะ อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือ go surfing อันนี้คือนะคะ อันนี้คือนะคะ scuba diving ใช่ไหมใช่ ทีนี้นะคะ เอาเรามาดูคำศัพท์นะคะ vocabulary preview คำที่หนึ่งนะคะที่เป็น earth science นะคะ มี elevation มันมีคำว่า explore มันมีคำว่า ocean floor explore เป็น verb นะคะ เอ่อ elevation เป็นเป็นคำนามนะคะเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพูดทีเดียวดีกว่าเนาะคำว่า ocean floor ก็คือเป็นพื้นนะคะ เป็นพื้นล่างสุดของมหาสมุทร ถ้า above sea ก็คือเหนือน้ำ below sea ก็คือต่ำกว่าต่ำกว่าท้องทะเล level level คือระดับนะคะ surface surface เป็นคำนามแปลว่า แปลว่าพื้นผิวนะคะ หรือว่าผิวหน้าก็ได้ ถัดไปคำว่า trench นะคะเรียกเสียงว่า trench ถัดไปคำว่า complex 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 เป็น adjective มีความหมายว่าซับซ้อน make contact make contact แปลว่าติดต่อ monitor แปลว่าควบคุม release แปลว่าปล่อยให้เป็นอิสระ survey ก็สำรวจนะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะว่าคำว่า survey กับคำว่า explore นั้น explore ก็แปลว่าสำรวจนะคะ ถัดไปทางด้านวิศวกรรม ตัวที่หนึ่งคือคำว่า electronic รู้จัก float นะคะ float เป็น verb แปลว่าลอย pressure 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 เป็นคำนามแปลว่าแรงกดดันนะคะแปลว่าความดันก็ได้ ถัดไปคือ robot ทีนี้เขาบอกว่าในชาร์ตนะคะชาร์ตอันนี้ค่ะ มันโชว์ selected word from the reading related to the Earth Science Engineering and Academic Word List. For more information about A W L ก็คือ Academic Word List ให้ไปดูหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้จะเป็นการเพิ่มคำศัพท์เราทีนี้มาดูคำแรก elevation elevation แปลว่าการยกระดับ มันเหมือนกับเวลาที่เราพูดถึงภูเขาสักลูกหนึ่งอะค่ะภูเขามันก็คือ elevation ที่ยกขึ้นมาเหนือน้ำทะเลจำนวนกี่ฟุตนั่นนะคะ ทีนี้คำว่า explore explore แปลว่าสำรวจนะคะ exploration แปลว่าการสำรวจ explorer แปลว่านักสำรวจ ถัดไปคำว่า trench Trench มีความหมายว่า a narrow hole มันเป็นนะคะหลุมแคบ that is dug into the ground ซึ่งมันถูกขุดนะคะ ลงไปในพื้นดิน ถัดไปคือคำว่า complex complex มีความหมายว่าซับซ้อน ถัดไปคำว่า make contact make contact แปลว่าติดต่อ ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้คำว่า contact เนี่ยค่ะ contact ตรงนี้เป็นคำนาม แปลว่า communication แต่ถ้า contact เป็น verb ก็คือ he he was contacted อย่างเงี้ยค่ะใช้เป็น passive contact ตรงนี้เป็น verb แปลว่า communicate ถัดไปคำว่า monitor แปลว่าควบคุมคำว่า release แปลว่า set free แปลว่าปล่อย survey แปลว่าสำรวจ survey เหมือนเหมือนกันเลย แต่หน้าที่ของคำต่างก็คือเป็นคำนาม แปลว่าการสำรวจ float แปลว่าลอยนะคะ แล้วคำว่า pressure pressure แปลว่าแรงกดดัน แปลว่าความดันก็ได้ ทีนี้นะคะ ถัดไปคำว่า explore explore นั่นมันให้ความหมายว่าสำรวจและค้นพบ เหมือนกับเราไปเดินทางไปสักที่หนึ่งอะเราไปเราไป explore ก็คือเราไปดูเราไปหาแล้วเราไปค้นพบอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงนั้น แต่ถ้า survey survey ก็คือ look at or examine all of something carefully, especially carefully อันนี้เป็นการสำรวจสักที่หนึ่งแต่ว่าสำรวจอย่างอย่างละเอียดถี่ถ้วน ถามว่ามันต่าง explore ไหมมันต่างกันนิดเดียวนะคะก็คือมันไม่ได้บอกว่ามันพบอะไร แต่อันนี้มันหมายถึงการสำรวจเป็นมันเป็นหมายถึงสำรวจเฉยๆ ทีนี้เอาดูแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะโอเค แบบฝึกหัดอันนี้นะคะก็คือให้ให้ประโยคมา แล้วก็ให้คำศัพท์มา แล้วเราดูหน้าที่ของคำแล้วเราเลือกคำลงมาใส่ A big city is place with many different sections. ประธานคำว่า big city คือ คือสถานที่คือ place นั่นแสดงว่าข้อหนึ่งอะค่ะ ตัวที่ว่างตรงนี้เป็น adjective เป็น adjective adjective ที่มีนะตรงนี้คือคำว่ามีอยู่ตัวเดียวคือคำว่า complex ก็คือเมืองใหญ่ๆนะคะ เป็นสถานที่ที่ซับซ้อนนะคะ โดยมีการโดยมี section ส่วนส่วนต่างๆ ที่มีความแตกต่างกัน A piece of wood piece of wood ก็คือ wood ก็คือไม้ ปกติอะไม้มันเป็นคำนามที่นับไม่ได้ ถ้าเราจะนับเราต้องนับเป็นชิ้น มัน a piece of wood คือไม้หนึ่งชิ้น two pieces of wood ก็คือไม้สองชิ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องการ verb มันทำไมกัน มันทำไมบนน้ำแต่ว่าหินนั้นไม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ ไม้จะลอยบนน้ำ เพราะฉะนั้นลอยเป็น verb คือคำว่า float ใช่ไหม The mountain known as K two, the mountain has of twenty-eight thousand two hundred fifty-one feet, eight thousand six hundred eleven meter. มันภูเขามันมันมี สองหมื่นแปดพันแปดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ฟุต นั่นแสดงว่ามันเป็นการยกขึ้น ถูกไหม มันเป็น elevation.
After the storm, I could not make with anyone by phone. เราใช้โทรศัพท์ทำไม ติดต่อคือคำว่า contact. He stood on the top of the hill so he could เขาบอกว่าเขายืนอยู่บนยอดเขา ดังนั้นเขาเลยทำไมนะคะหุบเขาข้างล่าง เขาเลย survey หรือ survey หรือ explore เขาไม่ได้ค้นพบนะ แต่เขา survey ใช่ไม่ใช่ Is that factory นะคะ In that factory นะคะ a does work that people once did ทีนี้ does work ตรงนี้ค่ะ มันใส่เข้ามาเนี่ยค่ะ มันต้องการจะเน้นคำว่า work คือทำงาน ทำงานนี่แหละ แต่เป็นงานไหนงานที่คนเคยทำ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นใครล่ะทำงานแทนคนนั่นคือโรเบิร์ต และเป็นคำนามด้วยอยู่หลังคำว่า a หรือ an ในโรงงานนะคะณขณะนี้นะคะ เจ้าหุ่นยนต์นั้นมันทำงานแทนคนทำงาน ซึ่งครั้งหนึ่งนั้นคนเคยทำซึ่งครั้งหนึ่งคือ once คนนะคะ did did เป็น past ช่องสองนั่นก็คือคนเคยทำถัดไป The store sells item like television, computers and phones. ทีนี้ like เนี่ยคือเช่นเป็น item แบบไหนที่เป็นทีวีคอมพิวเตอร์และ phone ก็คืออิเล็กทรอนิกส์ถูกไหมเป็น adjective แหละคำว่า item. The island is นะคะ only a few feet above, so it flood easily. เกาะมันนะคะ มันไม่กี่ฟุตทำไมคะ เหนือระดับน้ำทะเลนั่นก็คือ sea level ถัดไปนะคะข้อ เก้า The of the lake is very smooth without any wave. ไม่มีคลื่นนั่นนั่นคืออะไรคือผิวหน้าของของมาของทะเลสาบมันราบเรียบคำว่าราบเรียบคือคำว่า smooth นะคะ เป็น adjective ถัดไป The farmers get to carry rainwater to their field เพื่อที่จะเป็นการนะคะ รับฝนแล้วก็ดึงน้ำฝนมาที่มามาที่มาที่มาที่ไร่นาของเขา เพราะฉะนั้นเขาขุดอะไร เขาขุด trench. No one has been able to part of Antarctica. ไม่มีใครสามารถที่จะไปสำรวจใช่ไหมนะคะ explore some part of Antarctica ถามว่า survey ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้คือสำรวจและค้นพบอะไรบางอย่าง If you put a lot of it will break. ถ้าเราใส่อะไรลงไปบนแก้ว แก้วจะแตก คือคำว่า pressure. The Titanic sank long ago. Now it lies on The ocean floor ใช่ไม่ใช่ sink นะคะ S I N K sink เป็น verb ช่องหนึ่งแปลว่าจม จมไปแล้วนะคะ เมื่อสองปีที่แล้วหรือนานมาแล้ว คือคำว่า sank S A N K นะคะ แล้วถ้านะคะใช้เป็น present perfect sink sank แล้วก็ sunk S U N K The boy opened the door of the cage. The bird inside นกอยู่ในกรง เด็กเปิดประตูกรงเพื่อที่จะนะคะ to release. Parent and teacher will will ทำไม The student during the trip will monitor โอเคนะคะอ่ะนะคะครูเบรกนะคะครูพัก part ที่หนึ่งเอาไว้เฉพาะคำศัพท์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรามาคุยกันต่อใน part ที่สองที่เป็น part reading นะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่ง part